นี่ก็คือบ้านผมเองนะครับ พื้นที่100 ตารางวา นี่เลยครับ หลังบ้าน มีปัญหาก็คือ ร้อนทั้งวันเลย เพราะว่าอะไร ตรงหลังบ้านมุมนี้จะโดนแดดทั้งวัน อย่างตอนนี้ 9:30 นก็จะได้รับแสงจากทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ เลยคิดไอเดียว่า หาอะไรทำ แล้วก็ประหยัดงบดีกว่า นี่ก็คือสแลนนะครับ ก็ดัดแปลงอยู่หลายอย่าง ตอนนี้ก็เรียกว่าสำเร็จจบโปรเจกต์ไปเรียบร้อยแล้ว ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง 1. ไม่ร้อนนั่งเล่นได้ 2. สามารถที่จะ มาเพาะพันธุ์อะไรได้ ผักอะไรก็ขึ้นงามดีนะครับ เมื่อก่อนวางอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ถางอะไรเนี่ย เฉาหมดเลย ตอนนี้ก็เรียกว่าสามารถที่จะเพาะอะไรใส่ถุงได้ แล้วก็เป็นตัวที่ พักฟื้นได้นะครับ ก่อนที่จะไปปลูกที่อื่นต่อไป งบประมาณ ตรงนี้จากตรงนี้ก็คือล็อกหนึ่งเท่ากับประมาณ120 เซนหรือเมตร20มีอยู่กี่ล็อก 1 2 3 4 5 ล็อกด้วยกัน 5 ล็อก คูณเมตร20ก็คือ 6 เมตร ยาวล่ะ จากด้านนี้ ไปถึงด้านหลัง ประมาณ 4 เมตร เกือบ 4 เมตร ไปซื้อสแลนสีดำ 80% เอามาทบ 2 ชั้น ก็ได้ยาว 10 เมตร กว้าง 2 เมตร ก็ซื้อมาได้ 3 ผืนละกัน เอามาทบ 2 ชั้น 10 เมตร ก็จะเหลือ 5 เมตร มันก็เลยห้อยลงมาข้างล่างอย่างนี้ ส่วนโครง เดี๋ยวก่อน ตัวสแลนก็คือผืนละ 198 ก็ตีว่า 200 กันละกันต่อผืน งั้นตรงนี้ก็งบไปละ 1 2 3 3 ผืน 600 600 ใช้โครงสร้างอะไรบ้าง นี่ครับง่ายๆ ใช้โครงสร้างก็คือเป็นท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว ห้อยไป ห้อยไป ก็ใช้ 6 ชุดด้วยกัน แล้วก็ ไปลดหน่อยนึงจากท่อ 1 นิ้วลดเหลือ 6 หุน ใช้ข้อลด 1 ตัว บวกกับตัว 4 ทางฉาก 6 หุน แล้วก็ขวางด้วย ท่อ 6 หุน ขนาดนี้ พอขวางเสร็จลงมาไปท่อ 6 หุน แล้วก็ข้อลดอีก 1 นิ้ว 6 หุน แล้วก็ลงมาเป็นท่อ 1 นิ้ว โครงสร้างก็มีง่ายๆแค่นี้ ท่อ6 หุนเส้นหนึ่งเอาอย่างหนานะครับ 13.5 ท่อ 1 นิ้วก็ 13.5 เหมือนกันอย่างหนา เพราะจะแข็งแรงดี แล้วก็ มาประกอบกัน คำนวณงบแล้วรวมสแลนด้วย อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ คุ้มไหมครับตรงนี้ ปลูกต้นอ่อนทานตะวันก็ได้ ก็อากาศก็ไม่ร้อนเกินไปก็ชื้นๆสบายๆ ก็ตัวนี้ เป็นช่วงเดือนพฤษภาฝนเริ่มเข้าพายุเริ่มเข้าพายุฤดูร้อน เอาอยู่ครับ ตอนนี้ผ่าน ข้อสอบมาเรียบร้อยลมฝนโหมกระหน่ำต้นไม้โค่นตรงนี้ ไม่เป็นไรเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรไม่หลุดไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ต้องติดกาวด้วย ก็ข้อต่อสวมการเคาะแน่นๆหน่อยใช้งานได้ ส่วนที่ยึดกับทางด้านของตัวโครง ก็คือยึดกับตัวขวางคานไปเลยนะครับ ใช้ cable tie cable tie ก็คือ ตัวที่เอามาผูก นี่ครับ ไนลอน cable tie 100 ชิ้น ถูกๆครับ ไม่แพงอะไรเลย มาผูกกัน คุ้มมากเลยตอนนี้ก็ใช้แล้วแม่บ้านก็พอใจ พ่อบ้าน เอาไปลองใช้นะครับเอาใจภรรยาซะหน่อยหนึ่ง โอเค วันนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ